สวัสดีค่ะ และวันนี้เราอยู่กับผู้เพื่อนตุ๊ดกำลังขับรถไปสยามเป็นเด็กสยามหนึ่งวัน เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะไปที่ไหนกันบ้าง สมาชิกของเราวันนี้มีแม่แล้วก็มีที
สวัสดีครับ แล้วก็มีปื้ม น้องปื้มของเรานั่นเอง
คือตอนนี้ในเวลา 10:12 น.นะเราจะไปถึงสยามกันตอนเวลา 10:30 น.ถามว่าห้างเปิดยัง แต่ว่าการเป็นเด็กหยามอะเราไปเช้าๆก็ได้ สมัยก่อนอะมันจะเฮ้ยมึงเด็กหยามป้าเด็กสยามป้าอะไรเงี้ยคำถามคือคำว่าเด็กสยามในความหมายในความคิดของแต่ละคนเป็นยังไงอย่างแม่เด็กสยามก็คือต้องแต่งตัวมาเพื่อให้ลงนิตยสารชีสอะเมื่อก่อนมันจะมีนิตยสารชีสที่แบบว่าใครแต่งตัวเก๋ๆก็จะแบบได้ถ่ายรูปลงอะไรอย่างเงี้ย
ในความคิดของน้องก็คือเป็นเด็กนักเรียนมาเดินเที่ยว
ตอนเย็นๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหมหลังเลิกเรียนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมพี่ปื้มอ่ะ
ก็เด็กเรียนนะครับก็คือเด็กแบบมัธยม
เพราะพวกเราทั้ง3คนอะคือเด็กต่างจังหวัดค่ะ
<laughs> ตอนมัธยมไม่มีโอกาสที่แบบว่าได้มาเที่ยวสยามเลยอะ
ไม่มี
ไม่มีโอกาสเลยแบบว่า
แต่แม่มีโอกาสเพราะว่าตอนปิดเทอมมาแม่ขึ้นมาเรียนที่ตึกวรรณสอนไงไอเคมีอาจารย์อูดาววองอาจารย์ปิงอะไรเงี้ยแม่ขึ้นมาเรียนมันก็เลยทำให้แม่ได้เป็นเด็กหยามบ้างเดี๋ยวมาดูกันว่าตอนนี้เนี่ยสยามมันมีอะไรให้ทำบ้างแล้วมันเปลี่ยนไปขนาดไหนแล้วนะคะ
แต่ก่อนอื่นก็คือ
ก่อนอื่นก็คือแดงเถือก แล้วก็ก่อนอื่นก็คือขอไปทำหน้าก่อนและเดี๋ยวเจอกันที่สยามจ้าบ๊ายบาย และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่สยามสเคป
จอดตรงนี้ได้เลยเนาะ
ได้เลยแบบ number one number two number three อ่ะ
เหงา number one คิดฮอด number two
เขาเรียกไปอะไรนะไอ้นั่นอะไอ้ที่เวลาสมมติว่ากระเทยชอบพูดกันอะไปตอนอะไรกันคะ
ไปตอน
แล้วปื้มเป็นคนตอบอะว่าไปตอนอะไร เราจะไปคลินิกกันก่อนแล้วเดี๋ยวเราก็ค่อยไปเป็นเด็กสยามกันวันนี้อยากกินอะไรไหม
กินได้เหรอครับ
อุ้ยแต่แม่อยากกินปิ้งย่างอ่ะ แต่พรุ่งนี้แคสอ่ะพวกแกก็กินไม่ได้อ่ะดิพวกแกก็กินแบบกินอย่างอื่นกันไปดิ
กินคนเดียวเหรอ
ใช่ ออกแดดแล้วทุกคนถ้าอากาศมันเหมือนอยู่ในห้องแอร์มันจะเลิศมากแต่เวลาออกมาข้างนอกอ่ะคือมันร้อน มันร้อนเกินไป แต่วันนี้ก็ดูคนโล่งๆนะดูไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่เหมาะกัน
แม่มันเพิ่งกี่โมงเอง10:30
แต่สยามตอนนี้มันเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากแล้วจริงๆอ่ะมันแบบว่ามันพัฒนาไปไกลมากอ่ะทุกคนดูดิ
แล้วดูน้องใส่เสื้อดิ
ไม่ต่างกันหรอกพวกเราอ่ะเราต้องอย่าแคร์เว้ยเพราะว่าเฮ้ยแต่งตัวอย่างนี้ออกไปอากาศมันจะแบบเป็นยังไงอะไรเงี้ยจะบอกให้นะไม่ได้แต่งหรอกอยู่ประเทศไทยอ่ะได้ใส่เสื้อกล้าม อุ้ยฉันอยากกินไอติมแล้วว่าสบายใจจังเลยคนที่ไม่ต้องลดความอ้วน กินเท่าไหร่ก็ได้เพราะว่าเราแบบเขาเรียกขายความตลก
อยากขายตลกบ้างอะ
อะไรนะ
อยากขายตลกบ้าง
เฮ้ยถึงแล้วนี่ไง เดินกันลืมไปเลยนะฮะแล้วเราก็อยู่ที่ SLC Clinic สาขาสยามค่ะ เย้ มาแล
เขาเปิด้นานแล้วเหรอ
ว SLC ที่นี่มันคือสาขาใหม่ แล้วมันทำยิ่งใหญ่อลังการมาก จริงๆเจมนัดไว้แล้วว่าวันนี้เจมจะมาเลเซอร์ขนท่อนตัวบนทั้งหมดหนวดเคราแก้มหน้าอกจักแร้ท้องหลังเลเซอร์หมดเลยขนแล้วก็จะทำตัวยกกระชับใบหน้าด้วยน้องทำอะไร
มาเลเซอร์หนวดเข่าครับ
ปื้มมันทำอะไร
มาเฝ้าแม่ครับ
<laughs> มาตอแหลค่ะ เพราะว่าไปทำมาแล้วเมื่อวานค่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะจ๊ะ
ก่อนทำรู้สึกเป็นไงบ้างครับตอนนี้
ไม่รู้สึกยังไงเพราะว่าชิลอยู่แล้วครับ อันนี้มันจะแดง
แดงค่ะถ้าหนวดเนี่ยเส้นขนหนาค่ะมันจะมีความบวมนิดนึงนะคะ แบบนี้ค่ะเขาจะค่อยๆค่อยๆดันออกมานะคะแล้วก็หลุดออกไปเองนะคะไม่ต้องดึงเขานะคะ
เดี๋ยวเอา cool pack ให้นั่งประคบด้านหน้าอีกนิดหน่อยนะ
ได้ครับขอบคุณครับอันนี้เสร็จแล้วใช่ไหมครับ
ไหน เรียบร้อย
ครับตอนนี้นะครับที่ก็ทำเสร็จแล้วทุกคน สภาพหนวดมันเยอะนะครับก็เลยแบบมีความแดงๆนิดนึงนะครับ
เจ็บไหมครับตอนทำ
ก็สะดุ้งตรงที่สะดุ้งมากสุดก็คือตรงหนวดตรงนี้กับตรงนี้นะครับ บอกเลยว่าแบบ
มันถึงใจเหรอ
มันถึงใจมันซาดิสดีอะมันเจ็บดี ก็เลยชอบคลินิกดีมากๆเลยนะ
สวยมากคลินิกอะ
คลินิกอันนี้ที่คลินิกเปิดใหม่แล้วก็เขามีห้องรับรองให้แบบนี้ด้วยนี่คือเป็นห้องส่วนตัวที่แบบ เราสามารถมารอแบบแฟนทำหน้าได้มารอแม่มารอแบบพาใครมาทำ
เลเซอร์เสร็จแล้วค่ะทั้งตัวเลย ก็เลเซอร์ขนเสร็จแล้วนะสำหรับทั้งตัวแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปทำตัว MPT เขาเรียกว่ายกกระชับใบหน้าแล้วก็กระชับรูขุมขนเพิ่มความแบบ bright ของหน้าด้วยทำให้หน้าดูฟูดูอิ่มน้ำดูสำหรับตัว MPT นะคะเหนื่อยอ่ะ ไม่ใช่ว่าง่ายนะมาอีซ้วยอ่ะ ใครแค่แบบโอ๊ยเกิดมามีบุญ มีกรรมนะคะเพราะอย่างแม่ผ่าน Ultraformer 3 มาแบบที่ไม่ต้องไปยาชาแล้วก็คือแบบสามารถนั่ง จิกจิกยกกระชับได้เลยก็เลยชิลละ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวจะพาเข้าไปเจอคุณหมอนะคะเดี๋ยวไปถามก่อนว่าใกล้ยัง ใกล้จะได้เข้าไปทำแล้วนะคะทุกคน ตื่นเต้นมากหน้ามันไม่ไหวแล้วหน้าสดเวอร์ดูดิดูผิวเจมส์ดิเราจะไปหาอะไรกินกันหลังจากทำหน้าเสร็จ เรามาโหวตกันดีกว่าว่าเราจะกินอะไร ในอาร์ตเด็กสยามกินอะไรอาร์ตเด็กยาม
ก๋วยเตี๋ยวครับใช่
อยู่บ้านกินปอกอาทีมาสยามกินทองสมิธ
แม่บอกที่ไม่เคยได้กินเลยอ่ะ
ไม่เคยได้กินเลยอ่ะ
กูต้องรู้สึกยังไงอ่ะเศร้าอ่ะ เศร้าอ่ะ
ฟู้ดคอร์ท
โอ๊ยตลกฉัน ขอโหวตว่าไปเดินดูก่อน เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าตามนั้นทุกคนไปทำหน้าละ ไปค่ะ ไปตอนแรกกันค่ะ ตื่นเต้นอ่ะ
เดี๋ยวนั่งรอแป๊บนึงเคลียร์ห้องก่อนนะรอห้องแป๊บนึง
ได้ค่ะ
ใครนะน้องเหรอ
จะบอกว่าโซฟานี้นะเวลานั่งอ่ะอยากหลับ มันสบาย อ่ะเดี๋ยวเรารอเข้าไปดูเจอข้างในเลยดีกว่าเราก็กำลังจะมาทำตัว MPT ใช่ไหมแล้วเราก็เดินผ่านพี่หมอดาพี่หมอดาคือเจ้าของอะเนาะ <laughs> ก็เดินผ่านพี่หมอดาเขาก็แนะนำว่าโอ๊ยอยากให้มา consult เลยเนี่ยอยากให้เหลาตรงหน้าผากตรงโหนกคิ้วจะได้ดู soft เห็นไหมล่ะ เริ่มละ
เอาเลยเอาเลย
เริ่มสวยละ
หลักๆก็จะเป็น lower face เนาะ
ใช่ครับ
หน้าเองอ่ะไม่ได้แบบ fat เยอะแต่ต้องยอมรับว่ามันอาจจะมีการ
No
ไม่โหนกอะทำให้เราไม่หย่อน
ใช่ไหมพี่หมอ่
ใช ต้องเก็บไว้นะคะแต่ว่ามันอาจจะไม่แน่นมันก็เลยเริ่มเห็นว่ามันเริ่มมีไขมันที่อยู่เหนือร่องแก้มนะคะแล้วก็มีกระเป๋าตรงนี้เบาๆแต่ที่เยอะหน่อยเนี่ยคือเหนียงและ
ค่ะ อ้วนละอันเนี้ย
อวบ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 
พี่หมอถนอมใจ
หน้าสองข้างก็ถือว่าใกล้เคียงกันแต่ฝั่งนี้ดูหย่อนกว่าไหม
ค่ะ
เนาะเห็นด้วยนะคะดีเลยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราทำฝั่งที่มีความหย่อนกว่าก่อนนะคะเพราะฉะนั้นสองข้างเนี่ยเราอาจจะให้การรักษาไม่เท่ากัน
ค่ะ
แล้วพอไปทำฝั่งเล็กกว่ามันอาจจะขึ้นเร็วมาก
อืม
เนาะอาจจะเก็บช็อตที่เหลือกลับมาทำฝั่งแรก
ได้
ที่มีปัญหา
พร้อมไหม
พร้อมค่ะพร้อมอยู่แล้วมาเลย
วันนี้ก็จะใช้หัว 4.5 หัว 6.0 นะคะ 3.0 เป็นหลักเนาะ
มันเจ็บไหมคะพี่หมอ
ตึงๆฟังดี
แปลว่าเจ็บแต่พอทนได้
มันไม่คมมันไม่รู้สึกเหมือนเข็มไม่ได้รู้สึกเหมือนมีมีดบาดอะไรเงี้ยแต่มันจะลึกๆตืดๆนะคะอ่ะเดี๋ยวเราลองดูนะ
ได้ค่ะ
สมมุติถ้าความเจ็บมีคะแนน0ถึง10ตอนนี้ความเจ็บ
ของหนูเหรอ
อยู่กี่คะแนนคะใช่
หนึ่งค่ะพี่หมอ
แถวบ้านเรียกไม่เจ็บชิลมากเนาะโอเคไปต่อนะคะ เวลาที่มันมีการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนใต้ผิวเนี่ยด้านบนเองก็จะเกิดการสร้างคอลลาเจนขึ้นมาด้วยและถ้าเราใช้หัวที่ตื้นขึ้นมาอีกเช่นหัว 2.0 มิลนะคะก็จะเป็นงานผิวโดยตรงเรียกว่ากระชับ4ชั้นผิวเลย
ว้าว
ลงพลังงานแบบ1ช็อตเนี่ยนะคะจะมีการเย็บชั้นใต้ผิวหนังประมาณ20จุด นะคะอันนี้คือโหมด MP ใน1ช็อตจะมีการลงพลังงานทั้งหมด400กว่าจุด
เนี่ยมันยกเลยเห็นปะ วันนี้แค่ 10% ของความสามารถที่มันจะยกได้
ใช่ พลังงานที่มีความตื้นไป
ยกไหม
ยกชัดเจน
ยกชัดเจนเลยเหรอ
ใส่หมวกใหม่
เย้ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะหลังจากทำตัว MPT นะฮะและแน่นอนว่านี่คือผลหลังทำ ตัว MPT คือชิลมากแล้วก็อันนี้คือผล 10% เท่านั้นนะฮะถ้าอยากเห็นผลเต็มๆก็เดี๋ยวรอติดตามเลยว่า3เดือนจะเป็นยังไงแต่พี่หมอจ๋าบอกว่ามันจะยกกระชับขึ้นมาชัดเจนแน่นอน เย้เสร็จแล้วค่ะ ตอนนี้นะฮะเราก็ทำหน้าเสร็จแล้วอุ้ยเห็นปะ
หายไปเลย หน้าเล็กลงมากเล็กตั้งแต่เห็นทำแล้วแม่
ตอนทำเสร็จก็คือเล็กแล้วใช่ปะ
ใช่
โลด เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกันไป อาจจะกินอะไรอาจจะกินอะไร
กินอะไรก็ได้ที่แบบไม่ใช่ปิ้งย่าง
เดี๋ยวเราไปดูในซอยกันไปดูในซอยกันไป เดี๋ยวเราจะมาดูสร้อยข้อมือกันนะคะทุกคน เฮ้ยนี่ไงสร้อยพวกนี้น่ารักจังเลย เราต้องมาลองจัดกันสักเส้นแล้วเริ่มเลย
แม่ได้ยังอ่ะ
โอ้โห
ได้ไวมาก
10 วิ10 วิเท่านั้น
ในที่สุดค่ะ แล้วมันก็มาลงเอยที่ ก๋วยเตี๋ยวเรือท่าสยามกูงงมาก
นี่คือร้านก๋วยเตี๋ยว
นี่คือร้านนี้
แต่ร้านนี้มีข้าว
ไอที่บอกร้านนู้นมีข้าวแต่มันเป็นบุฟเฟ่ต์อะร้านนู้นอ่ะ
บุฟเฟ่อะไรอ่ะ
อ๋อเป็นมีจานเดี่ยวด้วยหรือจะกินร้านนี้ล่ะ
ร้านนี้มันดูน่ากินดีนะ
กินไหมปื้มอ่ะเป่ายิงฉุบกันอ่ะถ้าปื้มชนะกินท่าสยามอ่ะ 1 2 3ปื้มชนะไปโน่นขอบคุณค่ะ
หนึ่งสอง
เพราะปื้มจะกินก๋วยเตี๋ยวเรือมากกว่าใช่ไหม อ่ะไปเดินเข้าไป ในที่สุดก็ได้กินก๋วยเตี๋ยวกันสมใจ นี่จะบอกว่าสยามเดี๋ยวนี้เขามีโซนใหม่นะจ๊ะมีแบบเวิร์กให้ถ่ายรูปลงเล่นกันในเวิร์กนี้นะ เย้ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเรามากินกันนะคะ และ ความฝันที่จะได้เป็นเด็กสยามจบลงเมื่อกินข้าวเสร็จเพราะว่า พระพิรุณโปรยมา เรียบร้อยค่ะ อนาคตเด็กสยามกูจบแล้ว
อยากกินน้ำเสือ
ไหนอะน้ำเสือ น้ำเสือมาเรียกน้ำเสือกัน มาค่ะเรามาออเดอร์กันนะฮะ เหมือนเลยอ่ะ ตุ๊กตาผีอ่ะ